ร่องน้ำที่สามตีนะครับสาวเพชรลุงสาวเพชรลุงวันนี้มาดีวันดีคืนสาวเพชรลุงพี่น้องจากวัดโลกนะครับผู้ใหญ่บรรจงแข็งแรงส่งเข้าทำการขันอัดขึ้นมาสาวเพชรลุงสาวเพชรลุงมีการตำราของพรพระพิสุทธิ์พี่น้องทางบางไส้บางไส้หน่อยบางไส้หน่อยอัดขึ้นมาแล้วนี่คือสาวเพชรลุง
เอานะครับสาวเพชรลุงสิเพชรลุงขนาดไหนนะครับอยู่ร่องน้ำที่สามนางสาวเพชรลุงนะครับนางสาวเพชรลุงกำลังทะยานออกมาแล้วเอาตอนนี้แซงอยู่นิดเดียวนิดเดียวคำแสงเพชรคำแสงเพชรว่าไงเอ่ยพอพระพิสุทธิ์พิสุทธิ์ไล่บี้เข้ามาไล่บี้เข้ามาเบียดเข้ามาเบียดเข้ามาตอนนี้หัวของเพิ่นอยู่ทางล่างเอาแล้วครับตอนนี้พรพระพิสุทธิ์
ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ทั้งสามลำในรอบแก้ตัวไขก็ไม่ยอมครับที่สามตกรอบที่หนึ่งกับที่สองเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศอยู่ทางวังครับใส่เสื้อสีเหลืองๆทีมเรือสีเขียวๆเอาละครับเสือร้ายจากทางวัดไทรทองโดยพระเดชพระคุณทางท่านพระครูพิสุทธิ์รัตนโสตพระคู่ตั้งครับส่งพี่น้องจากทางบางจังหวัดส่งเข้ามาอยู่เกาะไม่ปล่อยสั้นๆแต่ว่าไปเร็วอยู่กลางนั่นก็คือเรือ นางสาวเพชรรุ่งและก็ร่องน้ำทางฝั่งมุกดาหารนั่นก็คือเรือคำแสงเพชร
ตอนนี้พรพระวิสุทธิ์ครับร่องน้ำที่สี่เริ่มหนีนะครับหนีการตามล่าของอ้าวนางสาวเพชรลุงพี่น้องครับมันตรงตอนนี้ยืนขึ้นมาแล้วอัดขึ้นมาบางเป็นมองอ่างเป็นขวัญหัวไปท้ายเปิดตอนนี้เพชรลุงอัดขึ้นไปอัดขึ้นไปดอกน้ำที่หนึ่งว่าไงคำแสงเพชรก็ไม่ยอมไม่ย่อไม่เหี่ยวไม่ยุบไม่ยันตอนนี้คำแสงเพชรเริ่มเคาะหัวพายท้ายเปิดว่าไงสาวเพชรลุงสาวเพชรลุงว่าไงพรพระวิสุทธิ์อัดชนะที่นี้แล้ว
เอาแล้วนะครับตอนนี้เลยครับตัดขึ้นได้นะครับพรพิสุทธิ์ไปแล้วไปแล้วนะครับเช็คบินแล้วพรพิสุทธิ์ไปแล้วแสงเพชรว่าไงครับแสงเพชรไม่ยอมพังเลยเอาไว้ครับแสงเพชรไล่เบียดเข้าไปตาคุบแล้วตาคุบแล้วจะไหวไหมพรพิสุทธิ์ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว bye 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 พรพิสุทธิ์นำอยู่นำอยู่เอาไล่พอจอเติมเอาตอนนี้ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปนางสาวเพชรลุงเพชรลุงไล่เบียดขึ้นไปเพชรลุงไล่เบียดขึ้นไปแล้ว
ผ่านกองอำนวยการครับครึ่งทางผ่านตอนนี้ครับหน้าศาลาขาวหรือว่าหน้าศาลาเรารักมุกดาหารโดยท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกสวัสดีและท่านสสอนุรักษ์ตั้งปณิธนนท์ยืนให้กำลังแรงเชียร์ใจส่งเชียร์ไปทั้งสามลำ1-2จะเป็นใครอยู่ทางฝั่งตอนนี้ยังเป็นทางพรพระพิสุทธิ์จากทางบ้านและบางสายน้อยอยู่เกาะมาติดๆถึงแม้ว่าด้วยกษัตริย์แต่ว่าฝีพายจัดนั่นก็คือผู้ใหญ่บรรจงแข็งแรงจากทางบรรจงเอาละครับไม่ได้นำนางสาวเพชรรุ่งเกาะไม่ปล่อยเกาะไม่ปล่อยกักไม่ปล่อยไปไหนพรพิสุทธิ์ไปไหนไปไหนไปด้วย1-2มีความหมาย1-2เข้ารอบส่วนว่าคำแสงเพชรตอนนี้มาอยู่อันดับ3และส่งไปต่อนั้นส่งไป
อ๋อส่งไปพี่สองครับสาวเพชรลุงพี่น้องจากบ้านดงตำบลบางแก้หมู่สามเอาผู้ใหญ่บรรจงแข็งแรงเริ่มขาอัดขึ้นมาแล้วหน่อยๆสั้นๆแต่สู้ครับสู้ครับพี่น้องจากบ้านดงก็เชียร์กันเลยว่าไงพรพิสุทธิ์จะหนีไปไหนคำแสงเพชรก็อัดขึ้นไปอัดขึ้นไปตัวเรือจะได้ดีกว่านะสาวเพชรลุงแต่สาวเพชรลุงไม่ยอมอัดขึ้นไปใครเป็นปูเป็นจ่าตอนนี้ไม่รู้นะครับตอนนี้ลูกผู้ชายต้องพายเรืออัดขึ้นไปนั่นคือสาวเพชรลุง
เอาเลยนะค อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับพรพระพิสุทธิ์จากพี่น้องบางทรายน้อยบางทรายน้อยนะครับพรพิสุทธิ์ตอนนี้นำอยู่ไล่ข้อจอไล่ข้อจอไล่เบียดกับนางสาวเพชรลุงเพชรลุงอยู่ร่องน้ำสามเอาไล่ยุ่ยเข้าไปอีกนิดเดียวอึดใจเดียวอึดใจเดียวพรพระพิสุทธิ์จากพี่น้องบางทรายน้อยเชียร์กันหน่อย
เอาละครับอีกประมาณ8ที่เป็นต้นบินแล้วครับใส่จังหวะหาของทางพอเป็นต้นเริ่มบินเป็นหมอกเป็นควันซับเป็นผู้บริจาคขึ้นมาส่วนใบเพชรลุงเพชรลุงเกาะไม่ปล่อยรับอยู่กลางครับเอ็นน้อยแล้วมาเกาะไม่แน่นเหลือเกินเหมือนกับปิงเข็มเอาโอ้ยคำแสงเพชรตอนนี้เสียเปรียบครับชิดได้ช้าไปหรือเปล่าต่อยไม่เป็นไรครับอีก20เมตรอีกประมาณ10เมตรบินขึ้นมาแล้วพอไปสุดกลับไม่ปล่อยเอาแล้วไปเพชรลุงเพชรลุงเบียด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 ซับซับซับเข้าเข้าเข้าเส้นชัย โอ้ยตบมือท่านสสท่านดรอนุรักษ์ท่านนายกในทะเลขาคนโอ้ยเราก็ได้ไปเศร้ายินได้เถื่อย่านงานบ่แล้วเราว่าย่านพี่น้องตีย่านพี่น้องบอกพี่น้องว่าเอารอการประกาศผลนะครับว่าใครที่หนึ่งที่สองเพื่อที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ นะครับมาจับสลากด้วยหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศว่าใครใครจะเข้าจับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า วันนี้แข่งเรือเสร็จเราจะมีการมอบถ้วยและก็รางวัลให้กับเรือแข่งที่แข่งเสร็จเมื่อวานและวันนี้ คือหมู่บ้านกับเรือโบราณสองรุ่นเมื่อนี้กับรุ่นจิ๋วและก็รุ่นกลางรุ่นใหญ่ เอาในช่วงกำลังรอ เราฟังการประกาศผลก่อน จังที่ให้ทางเรียนเชิญท่านเลขานนทภูมิ ทางปณิต้นอย่าเป่าเด้อเลขาแป๊บนึงให้ประกาศผลแป๊บนึงก่อน ได้มาพบปะให้พี่น้องที่ทางฟังตลาดอินโดจีน ได้รับทราบรวมถึงพี่น้องที่ฟังการถ่ายทอดวิทยุตั้งแต่ที่ก่อนจะสองงามในกระเมินฟังการถ่ายทอดทางเพจเฟซบุ๊กไปของสุภาพเศร้าและกับของท่าน
รอผลประกาศก่อน ประกาศ
นะ เอาให้ผู้กองประกาศในฐานะเป็นเจ้าพนักงาน
โอ้
นะครับฟังประกาศผลเรือรอบแก้ตัวรุ่นกลาง 40 ฝีพายเรือเข้าทำการแข่งขันมีอยู่3ลำนะครับล่องน้ำที่1คำแสงเพชรล่องน้ำที่3นางสาวเพชรรุ้งล่องน้ำที่4พรพระพิสุทธิ์นะครับ เรือที่เข้าอันดับ3ได้แก่คำแสงเพชรนะครับ เรือที่เข้าอันดับ1ได้แก่เรือ พรพระพิสุทธิ์นะครับเข้าอันดับ1นะครับสำหรับอันดับ2นางสาวเพชรรุ้งนะครับ
เห็นผู้กองสงประกาศเมื่อกี้เนี่ยว่าเข้าอันดับ 3 คำแสงเพชรจะตบมือส่วนประเดี๋ยวผมเป็นเรือเพิ่น
ที่ดีใจนี่ไม่ใช่ได้อันดับสามนั้น คือมันมีคนเอาอันดับสามแล้วไงเขาก็หวังว่าเขาจะได้อันดับหนึ่งอันดับสอง
เรือเพิ่นในเขารอง
ว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยได้เข้ารอบต่อไป
เอา ให้หัวหน้าเรือ
อันดับสามจะตกรอบ
หัวหน้าเรือพรพระพิสุทธิ์กับเรือนางสาวเพชรรุ่งมาจับสลากร่องน้ำเพื่อประกาศแข่งขันในรอบต่อไปเลยนะครับรุ่นใหญ่จบแล้วเอาในตอนนี้ก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศรุ่นเล็กรุ่นกลาง2เที่ยวรุ่นใหญ่2เที่ยวและก็ชิงชนะเลิศอีก2เที่ยว1 2 3 4 5 6อีก6เที่ยว ก็จะมอบ